สวัสดีครับพบกับคลิปพระคุง Channel หรือทีวีเนี่ยแหละก็วันนี้เราจะเล่นเกม Terraria ต่อกับ EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ลืมไปแล้วไม่ได้เล่น Terraria มานาน ก็วันนี้เราจะสู้กับบอสที่มีชื่อว่า ไอควีนนั่นเองครับเป็นบอสใหญ่สุดของวันคริสต์มาสนั่นเองครับเราต้องสู้กับมัน และส่วนสูตรการ craft ก็มี ผ้า 20 โซปราสาท skeleton แล้วก็โซ skeleton เหล็ก 5 อันอย่างละ5แล้วก็อันนี้ 20 ใช้โต๊ะตีเหล็กเขียวหรือชมพูก็ได้ครับ แล้วแต่คุณเลยบ้านใครมีเราจะไม่ริมรออะไร เราก็อัญเชิญแม่งเลย เดี๋ยวว่าพระจันทร์มันจะเปลี่ยนนี่ อ้าวเพลงมาแล้ว เพลงของวัน ตอน อันนี้มันก็อัปเดต ก็ที่ผมเล่นคือ Terraria เวอร์ชันใหม่ล่าสุดของที่ มันออกมานะครับ ก็เป็นรูป Terraria ถือแผนที่นะครับ ก็ที่ผมดูการอัปเดตก็ไม่มีบอสอะไรมาเพิ่มนะครับ เป็นแบบเพิ่มแค่โวนั่นเองครับแบบหนึ่งลดเสียงก่อน เดี๋ยวให้ฟังเสียงเพลงนะครับ เอาเปิดเต็มๆเลย เพิ่มแค่โวนั่นเองครับ ตอนเนี้ย นะครับแป๊บหนึ่งวันนี้ โอ้เพลง ปัญหาคือสู้ตอนฝนตกนี่นะครับ เอากองขวัญ โอ้เว็บขึ้นเร็วมากเลยครับ ใช้เหมือนเดิมครับ ของเร่งเว็บที่ผม โอ้ย มาแล้ว มันมาแล้วสินะ ตัวในตำนานต้นคริสต์มาส เอาเพิ่มเสียงอีกดีกว่า เอาตันไปเลย มา กลัวทุกท่านไม่ได้ยินเสียงเพลงครับ อันนี้ครับ โอ้ย เลือดจะหมดละ รีเลือด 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 โอเค โอเค ที่จริงสู้ไม่แหลกครับ แต่ว่ามันฝนตกนี่เองครับ มันทำให้แหลก ลดเสียงหน่อยก็ดี แสบที่หูชิบหายเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ Terraria คุยเรื่อง Terraria เวอร์ชันใหม่ที่ออกมาครับก็มี ของมาเพิ่มก็เป็นพวก แบบโวใหญ่กว่าเดิมนะครับที่คุณเคยเล่นก็คือมันจะโวเล็กนิดเดียวใช่ไหมครับเอาง่ายคือโลกนั่นเองครับพื้นที่คุณจะเล็กนิดเดียวแต่ว่าพื้นที่ที่ผมอัปเดตที่ผมเห็นมันอัปเดตมาก็เป็นอะไรที่พื้นที่แบบคูณ2เลยครับ เวลาคุณเปิดโวใหม่มันจะมีให้เลือกว่าคุณจะเอาโวเล็กหรือโวใหญ่ โวก็โลกนะไม่ใช่ เรียกอย่างอื่น แต่อันนี้ผมมัน save ของเก่าไงแล้วผมอัปเดตจากใน 4399 ไงครับ เวอร์ชันที่ผมเล่นคือเวอร์ชันของ 4399 นะครับ เป็นแอปของประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละหรือ ก็เป็นแอปที่ไว้โหลดเกมพวก เกมเสียตังค์เป็นเกมฟรีได้เองนะครับ และที่ผมเล่นก็คือ Terraria เวอร์ชันของนั่นนะครับโอ้ยฮอ ไอควีนจะออกมาตอน wave 12 กับ wave 10 นั่นเองครับ หรือ wave 11 เนี่ย wave 12 หรือ 11 เนี่ย มาอ่ะเดี๋ยวสักพักเลยก็รถถังเซนต้าก็มา ทำไมตัวละครบัก ยิงมาเลย ที่ผมใส่ก็คือชุดเกราะวิญญาณนะครับเลยดูดเลือดได้ เพราะผมเน้นชุดเกราะวิญญาณ ก็ตอนนี้ซีรีส์ Terraria กำลังเป็นอะไรที่นิยมใน channel ผมมากเลยนะครับก็ผมก็เลยทำ ไว้ตอนแรกผมก็คิดว่า memory ผมเหลือน้อยแล้วไงผมคิดว่าผมจะลบเกม Terraria แต่ว่า เห็นมันอัปเดตใหม่ผมเลยต้องมาเล่นต่อนั่นเองครับ เลยผมไม่ลบไฟล์เก่าของผม เดี๋ยวผมคิดอีกทีผมก็จะไปเปลี่ยนบ้านใหม่ก็เหมือนเดิมฮะ หรือไม่เปลี่ยน โอ้ยโอ้ยโดนเล่นละโดนละโดนละตาย wave 7แล้วเว้ย โอ้ยคุกกี้เอลเพียบเลย โอ้ยเพลงบักแล้วเพลงบักแล้วเพลงบักแล้ว เอาละเพลงบักแล้วเอาละเพลงบักแล้ว เอ้ย โอ้ค้างอะ มาแล้วรถถัง รถถังต้องโดน ทางไอควีนเจาะหัวนี่ครับถึงมัน จะมีผลกระทบกับมันมากเลย แล้วมันยิงเกลลิง ระเบิดตูบกลับไปโกโก้คันส์ โอ้ย โอ้ เราครับว่าเวอร์ชันของ Moon Lord เมื่อไหร่จะมานั่นเองครับเวอร์ชันของในคอม บอส Moon Lord นั่นเองครับอยากให้มันมาชิบหายเลยครับ เพราะผมเล็งชุดเกราะที่ผมอยากได้แล้วครับ ชุดเกราะของ Moon Lord แต่ผมต้องเตรียมกระวุธเตรียมอะไรเพื่อปะทะกับมันโดยตรง ซานต้านี่ว่ามีกอดของขวัญอันนี้ใช่เลย ให้ผมตัดหัวพี่ไหมพี่ โอ้โหหนวดพี่เยอะนะพี่ เดี๋ยวผมเอาใบเลื่อยตัดหนวดพี่ให้เอง เพลงมันบิ้วอารมณ์มากเลย ถึงมันจะออกเป็นคริสต์มาสก็จริงอยู่ วัน ทำไมมานาผมเพิ่มอย่างเดียวก็ใช้ ของ ไอเทมนี่ครับเดี๋ยวคุณดูนะครับเดี๋ยวมานาผมลดเดี๋ยวก็เพิ่มใหม่ นี่ครับ เดี๋ยวดูนะลดละแล้วก็กลับมาเต็มปึ๊บ ก็ผมใส่เครื่องรางของ มันโดยตรงครับ โอ้ชิบหายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เราต้องใช้ไอ้นี่ กระวุธที่รุนแรง เดี๋ยวเข้ามา ไอ้กระวุธไม่ติด ไอ้บินหลบ เลือดเอาเลือดเจ้ามา เอาเซนต้าอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็หมด แล้วเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปเดี๋ยวผมเอาลงไว้ให้คุณผู้ชมดูไม่ได้อีก เซนต้าเป็นอะไรที่หนึบโคตรเลยครับเป็นรถถังที่โคตรเอาโคตรอภิหาหนึบเลยครับ หนึบยังไงเจอข้าก็ตายดิเนี่ย หน้าตาโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย ตัวนี้มาแล้วตัวรับพาเด็กมาแล้ว โอ้ยมาสองฝั่งเลยเหรอ มา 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 อะ มาเลย เว็บประมาณสักเดี๋ยวก็มีเอลปืนไฟมาแล้วนะครับ ยังไม่ถึงไอควีนเลยเดี๋ยวเอลปืนไฟมันโผล่ ถ้าเกิดใครที่ดูเว็บของอะไรการสู้ของทำกินก็น่าจะรู้สิครับว่า บอสใหญ่สุดมันต้องโหดขนาดไหนครับ เว็บของวันคริสต์มาสตันก็คือเว็บ20นั่นเองครับโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรเยอะเลยครับ <laughs> ซานต้ามีสิวด้วย คุณลองสังเกตตรงแก้มซานต้าดีครับ มีสิวด้วย เว็บ9แล้วเว้ย เว็บของวันคริสต์มาสมันจะเป็นอะไรที่ช้าผิดปกตินะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ มาก เนี่ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนไอ้กองขวัญเอ้ยห่อกระด้อย เอ้ยซานต้ามาอีกแล้ว งั้นผมขอปิดคลิปเกม Terraria เพียงแค่นี้ครับถึงคุณจะไม่เห็นไอควีนก็จริงอยู่ เดี๋ยวผมจะพยายามให้เห็นไอควีนนะครับของ EP หน้า ตอนนี้ก็หมดเพลงแค่นี้ครับ bye ครับพร้อมเจอคลิปหน้าของผมนะครับ bye แป๊บนึงขอฆ่าซานต้าเสร็จนะ เพลงโชคดี ลาก่อนนะครับ ถึง channel ผมจะอัพคลิปไร้สาระก็จริงอยู่ คลิปเกมไร้สาระอย่างเดียวเลย เดี๋ยว รอ EP ต่อไปนะครับ ว่าผมจะปะทะกับไอควีนได้เปล่า ตอนนี้ก็หยุดเว็บไปทางนี้ครับ เพราะว่าฝนมันตกนั่นเองเลย ทำให้ผมไปเว็บช้านะครับ Goodbye.